สวัสดีค่ะชาวราศีมีนทุกๆท่าน ในคลิปนี้ก็มาทายดวงในเดือนกันยายนนะคะ มีความสุขและร่ำรวยทุกๆคนนะคะสำหรับชาวราศีมีนธาตุน้ำนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูป ปลาคู่นะคะ ปลาคู่ว่ายทวนน้ำนะคะ ก็เป็นคนที่สามารถทำอะไรได้สองอย่างนะคะ มากกว่าสองอย่างด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ คาดเดาความคิดไม่ค่อยจะถูก โอเคเรามาเปิดไพ่ทาโร่สองสำรับกันนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ เอ่อตัวตนของท่านก็จะได้เป็นไพ่ Strength แล้วก็ไพ่ Hierophant กลับหัวนะคะ แล้วก็ Hierophant ในเดือนนี้ก็จับได้สองใบนะคะสำหรับเดือนนี้ก็ บางคนก็อาจจะมีการ มีความเหน็ดเหนื่อยเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะมี ความมั่นใจสูงปรี๊ดมากไปหน่อยนะคะ การเป็นไพ่กลับหัวของไพ่ไพ่พระสังฆราชนี่ก็หมายถึงว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะ แล้วก็ปกตินี่ก็จะจะคิดอะไรแปลกกว่าธรรมดาที่เคยเป็นนะ อาจจะมีความลำเอียงอยู่ในตัวตนของท่านนะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็จะมีข่าวดีๆเข้ามาให้ให้ เหมือนกับว่านำสิ่งดีๆเข้ามาให้เราข่าวดีเนาะ บางคนก็จะได้ไปติดต่อนะคะ ตัว Hierophant อยู่ในตัวตนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ก็สามารถทำให้คนเชื่อถือได้ สำหรับไพ่ใบสุดท้ายก็จะได้เป็น Page of Cups นะคะ เป็นเด็กๆถือถ้วยข้างๆก็จะเป็น เด็กถือกระทานะคะ ก็ก็จะมีโชคกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ถือ cup ก็ความสำเร็จนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าบุตรบริวารนะคะ ก็จะเป็นความสำเร็จที่มานำผลประโยชน์มาให้เรานะคะ แต่เดือนนี้ก็มีไพ่ The World เทวดาคุ้มครองพอสมควรนะ มีไพ่ที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไพ่ราหูนะคะ Devil นะคะ การมีภาระผูกพันนะคะ และ Devil กลับหัวก็ยังหมายถึงความใจร้อน ความหัวร้อนนะคะ ก็มีทั้งไพ่พระแล้วก็ไพ่ราหูอยู่ใน อยู่ในแบบเดือนเดียวกันนะนะ ก็มีโอกาสที่จะได้ ได้ทั้งสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้มีความสุขนะคะ มีคนมาช่วยเหลือ มีดวงนารีอุปถัมภ์อะไรประมาณนั้น ในขณะเดียวกันก็มีความลุ่มหลงมัวเมา ในด้านใดด้านหนึ่งนะ เดือนนี้ก็มีความรักนะ มีสองถ้วยเข้ามาก็จะมีคนมามอบความรักให้กับเรานะคะ ระวังเกี่ยวกับ ความ คล้ายๆกับความไม่จริงใจ ก็เป็นเรื่องครอบครัวความรักมากพอสมควรนะคะ เดือนนี้ก็จะมีทั้งแบบสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็สิ่งที่ร้ายๆพอสมควรก็เข้ามาเช่นกันนะคะ ก็มีทั้ง แบบว่าทั้งให้แล้วก็ทั้งรับนะคะ สิ่งที่เรารู้สึกว่าตึงเครียดหรือว่าอะไรที่ว่าเราคิดว่าคิดไม่ออกมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของเอ่อปัญหาอุปสรรคนี่ก็ได้ไพ่ดีวิวเช่นกันที่บอกว่า มีภาระนะมีภาระผูกพันเยอะพอสมควรนะคะแล้วก็มี เกี่ยวกับทางด้านปัญปัญปัญหาความรักอะไรที่บางคนอาจจะมีอยู่แล้วหรือว่ายังไม่ลงตัวนะคะก็เดือนนี้ก็จะได้สะสางกันนะคะ ก็บางทีก็เราก็อาจจะคิด นะได้เป็นสังฆราชกับหัวอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองพอสมควรนะ เออ แล้วก็มีไพ่ เอ่อ judgment นะคะไพ่ judgment วันพิพากษาโลกนะคะตั้งตรงวิบากดีก็มานะคะ เดือนนี้ก็คิดว่าน่าจะมีส่วนที่ดีๆเข้ามาให้นะคะเพียงแต่ว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นคนพลิกสถานการณ์นั้นให้มันไป มุ่งไปทางใดอาจจะเปลี่ยนเส้นทางได้ด้วยตัวของเราเองนะคะแต่ถ้าเราแบบเป็นคนที่ ยึดมั่นในความดีแล้วก็ไม่ลำเอียงนะคะ เราก็จะเจอสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ มีเทวดาคอยคุ้มครองนะแต่ว่าก็มันมีราหูสองตัวนะ ก็ระวังนิดนึงนะคะ สำหรับ ไพ่ Empress นี่บางคนเขาก็จะได้เป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะได้เจอคู่ที่แบบว่าค่อนข้างจะน่ารักทีเดียวนะคะมันก็สำคัญอยู่กับว่าเรา มีคู่อยู่แล้วหรือเปล่าเนาะ แล้วก็มีไพ่เดทนะคะบางคนก็มีความปัญหากับความรักหรือว่าหน้าที่การงาน ก็จะมีการย้ายงานนะคะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าการ แยกกันอยู่สำหรับความรักนะคะ มีโอกาสที่จะแยกกันอยู่นะคะเพราะไพ่เดทนี่มันก็จะหมายถึงการเริ่มอะไรใหม่ๆหรือว่าการแบบไม่ไม่อยากจะทนคล้ายๆกับว่าทนเพราะความรักมาพอสมควรแล้วนะคะ คนที่แบบว่า แอบไป รักใครข้างเดียวนะคะก็อาจจะเริ่มตาสว่างขึ้นมานะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ สำหรับตำแหน่งในโชคลาภนะคะที่ทุกคนรอคอยนะคะโชคลาภได้ไพ่เมจิเชียนนะคะก็จะมี มีคนมาช่วยเหลือนะและบางคนที่เกี่ยวกับ กำลังที่จะเกี่ยวกับการ เสริมสร้างตัวเองนะการร่ำเรียนศึกษาอะไรนะคะก็จะประสบความสำเร็จนะคะ มีไพ่ Empress โอ้มีคือมีมีไพ่ดีๆเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะแต่ว่าไพ่ที่ไม่ดีก็มีทำให้เรารู้สึกจริงๆมันอยู่ที่ตัวของท่านเองนะคะเป็นไพ่ Hierophant บางคนก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง The Fool นะแล้วก็การเรียนการศึกษา เอ่อแล้วก็เป็น ของที่ว่าบางทีก็พวกลุ่มหลงมัวเมาในด้านใดด้านหนึ่งนะการลงทุนที่บางทีก็ไม่ค่อยให้ผลดีเท่าเท่าไหร่นะคะสำหรับเรื่องหัวใจนี่ก็มีเด่นขึ้นมาพอสมควรนะคะและมันลงในตำแหน่งของปัตตนิด้วยความรัก เอ่อแล้วก็ลงในตำแหน่งของคู่ค้าคู่สัญญาอะไรพวกนี้พวกลูกหนี้ลูกหนี้นะลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะเอ่อถ้าเกิดจะมีการลงทุนแบบเป็นจริงเป็นจังนี่ก็ต้องละเอียดละออหน่อยนะคะมันอยู่เป็นไพ่ The Fool The Fool มันก็เหมือนกับ คิดได้แต่ว่าจะลงมือทำจริงๆต้องอาศัยตัวอื่นร่วมนะมันคล้ายๆกับว่ามันยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง ความคิดคิดมาไม่ค่อยมีหลักฐานไม่ค่อยมีเกณฑ์อะไรที่ว่าเราจะไป เชื่อถือได้มากพอสมควรอย่างนั้นนะ สำหรับความรักเออเดือนนี้ก็เป็นเรื่องของหัวใจเยอะพอสมควรนะโชคลาภก็มีดีเหมือนกันนะไอ Magician นี่มันอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภนี่บางคนเขาก็ ไปทำบุญเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ก็ได้นะคะก็จะยิ่งเสริมดวงให้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเคนี่คือไพ่ทาโร่ทั่วๆไปนะคะเรามาเปิด ไพ่ Oracle สักหนึ่งใบนะ Oracle ชุดนี้ก็เป็นไพ่เกี่ยวเกี่ยวกับ สติปัญญาแล้วก็คล้ายๆกับประมาณประมาณว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงาน พลังงานจักรวาลอะไรพวกนั้นเนี่ย ก็ได้เป็นไพ่เบอร์สามสิบแปดนะคะ to be fair นะคะ to, to be fair เขาหมายถึงว่าเออรู้จัก เขาแบบ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันผลประโยชน์ลงตัวกันนะค้าขายอะไรก็โอเคเรา ลงตัวกันพอดีไม่ไม่ลำเอียงไม่แบบว่าคิดแต่ตัวเองฝ่ายเดียวนะคะแล้วก็ไม่ ไม่เห็นกับเขาอ่ะคือคล้ายๆกับว่าลงตัวกันเขาก็ได้ห้าสิบเราก็ได้ห้าสิบช่วยเหลือกันไปความรักก็เห็นอกเห็นใจกันนะแต่การเป็นไพ่กลับหัวบางทีเขาก็หมายถึงว่า เหมือนกับตัวท่านเองอาจจะมีเหตุการณ์อะไรๆหรือว่าความรู้สึก ด้านใดไม่ทำให้แบบว่าเราก็ ค่อนข้างลำเอียงไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ไพ่มัน to be fair คุณกลับหัวนะ ก็ก็อาจจะไม่ได้ not not to be fair ก็คืออาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยจะยุติธรรมสักเท่าไหร่นะคะก็เป็นช่วงเวลา ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งอะนะการที่ได้ไพ่นี้แล้วก็ เออก็ประมาณว่าคุณก็ต้อง ดูจิตใจตัวเองเป็นสำคัญนะเราก็จะได้แบบเจอสิ่งที่ดีๆนะคะแล้วก็การ ทำแบ่งปันคนอื่นนะนะ การช่วยเหลือซึ่งคนอื่นหรือว่าสาธารณประโยชน์อะไรพวกนี้นะคะ ทำบุญก็ได้หรือว่าไป ศาสนาก็ได้หรือว่าสาธารณประโยชน์ก็ได้นั่นก็จะนำสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้กับเรานะเหมือนว่าถ้าเราทำเราคิดไม่ดีก็สามารถที่จะดึงสติเรากลับมาได้นะคะการเป็นไพ่ไฮโรแฟนเนี่ย บางทีมันอยู่ในตำแหน่งของการเดินทางก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปศึกษาต่อนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปนั่งนั่งสมาธิอะไรพวกนี้นะคะเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาแล้วก็การอบรม มันอยู่ในตำแหน่งของมรณะนะคะ มันบางคนอาจจะแบบว่าเออ ได้ได้ได้ออกบวชอะไรประมาณนั้นนะนะมีไพ่ดีๆเข้ามานะคะ เป็นไพ่แห่งวิบากดีนะบุญบุญกำลังส่งเสริมนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะนะก็ระวังแค่ราหูบางทีราหูอาจจะหมายถึงว่า อารมณ์ใจร้อนนะคะอาจจะเจอกับคนที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ มันก็จะทำให้ความคิดเราก็เปลี่ยนไปนะคะ โอเคก็น่าจะมีตามนี้เนาะโชคลาภก็มีแล้วเนาะ มี Emperor นะคะพวกงานต่างประเทศก็ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะคะ แต่ก็มีทำอะไรก็อาจจะแบบว่า เหนื่อยนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรนะมันก็ถือว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง โอเคมีอะไรจะแนะนำก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong-คนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ขอบคุณค่ะ